แบกไม่ไหว ชมช็อตชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์หลอกทีม2วิภาวีจนอึ้งกันหมด และเหตุผลที่ IBK แพ้คะแนนห่างฮุนได จนโค้ชรับไม่ได้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023 ถึง 2024 รอบ 2 นะคะ ซึ่ง IBK ค่ะ ทีมของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ลงสนามพบกับฮุนไดของ2วิภาวีศรีทอง ผลปรากฏว่าฮุนไดค่ะ เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าเอาชนะ IBK ไปแบบขาดลอย 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-19 25-13 และ 25-22 ส่งผลให้ฮุนไดค่ะตอนนี้นะคะ เก็บเพิ่มเป็น 17 คะแนน รั้งอันดับ 3 ของตาราง ในขณะที่ IBK ค่ะ มี 8 คะแนนเท่าเดิม รั้งอันดับ 6 ของตาราง และสำหรับแมตช์การแข่งขันนี้นะคะ มีจังหวะที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ค่ะ รีแอคหลอกผู้เล่นฮุนไดว่าจะเซต แต่จริงๆแล้วนะคะ ปล่อยบอลล้นข้ามเน็ตตกในแดนของฮุนได ไม่เพียงแต่ทีมตรงข้ามที่โดนเธอหลอกนะคะ ยังมีแฟนลูกยางชาวเกาหลีที่ออกมายอมรับว่า เขาดูที่ถ่ายทอดสดอยู่ก็นึกว่าพรพรรณจะเล่น งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าอึ้งกันหมดเลยทีเดียวค่ะลูกนี้ แถมพอลูกตกไปฝั่งฮุนไดนะคะ พรพรรณยังทำหน้านิ่ง เหมือนกับบอกว่าฉันทำสำเร็จแล้ว และสำหรับการแพ้ในนัดนี้ของ IBK ค่ะ โดยจะเห็นเลยนะคะว่าในช่วงเซตที่ 2 ค่ะ จะเห็นว่าแต้มของ IBK นะคะ แพ้ฮุนไดด้วยคะแนน 25-13 ซึ่งนับว่าเป็นคะแนนที่ขาดมาก จนโค้ชของ IBK ค่ะ รับไม่ได้หัวเสีย และจากที่แอดดูเกมในวันนี้นะคะ จะสังเกตได้เลยค่ะว่า ไม่รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวตี การรับบอลแรกรวนไปหมด ตีไม่ตาย เขาตีคืน พรพรรณหลอกเซตตัวตีก็ตีไม่ตาย แต่ตรงกันข้ามค่ะ ด้วยทีมฮุนไดนะคะ ทีมของ2วิภาวีค่ะ มีตัวรับที่เหนียวแน่น นอกจากลิเบโร่ของทีมแล้ว ยังมี2วิภาวี ที่เปิดบอลและรับบอลให้เพื่อนได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ในเซตที่ 3 นะคะ IBK จะทำแต้มมาเสมอ แต่สุดท้ายก็ปิดเกมไม่ได้ โดยในครั้งนี้นะคะ IBK ก็แพ้ฮุนไดไป 3-0 เซต ซึ่งในครั้งที่แล้วค่ะที่เจอกันนะคะ IBK แพ้ฮุนไดไป 3-1 เซตนะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าลูกบอลลูกเล็กๆนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ และเชื่อได้เลยค่ะว่าในทีมนะคะจะมีเก่งคนเดียวไม่ได้ค่ะ ทุกคนในทีมต้องช่วยกันนะคะ สำหรับโปรแกรมต่อไปของฮุนไดค่ะ มีคิวลงสนามพบกับกวางจูเปเปอร์แบงค์ที่นำมาโดยยาสมินนะคะ บีหลังชาวสหรัฐอเมริกา เจ้าของสถิติทุบเกมเดียว 45 แต้ม ในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 เวลา 17 นาฬิกาค่ะ ในขณะที่ IBK ค่ะ ทีมของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะคะ มีคิวพบกับกวางจูเปเปอร์แบงค์ในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 เวลา 14 นาฬิกาค่ะ และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ และอย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันในทุกๆแมตช์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ